รูปล่าสุดเจนี่ อัลภาชน์เหลือแต่กระดูกคนเริ่มวิจารณ์คอมเมนต์เสียงแตกเกินความพอดี ภาพล่าสุดเจนี่ อัลภาชน์หุ่นสวยหนังหุ้มกระดูก แฟนคลับเริ่มเป็นห่วง เจนนี่ดูแลสุขภาพรูปร่าง ทั้งอาหารการกินและการออกกำลังกายมาโดยตลอดสำหรับเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ปัจจุบันเราจะเห็นรูปร่างเธอสุดคลีน หลายคนก็ชื่นชมความสวย ยกให้เป็นไอดอลแต่ก็มีเสียงดราม่าตามมา เสียงแตกแยกไม่เห็นด้วยที่ผอมขนาดนี้ อย่างล่าสุดเธอได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวในชุดเดรสสั้น เห็นรูปร่างชัดเป๊ะ หลายคนชมว่าสวย แต่ก็มิวายเจอชาวเน็ตไม่เห็นด้วยกับหุ่นนี้ และก็มีชาวเน็ตถกกันเองจนไอจีแทบลุกเป็นไฟ ทั้งบอกว่าเซตนี้ผอมไปค่ะ ผอมแบบตกใจ ผอมไปค่ะ ชอบเจนนี่แบบเมื่อก่อนน่ารักมาก พี่เจนนี่ผอมไป หุ่นตอนนั้นสวยแล้วค่ะ สวยในแบบที่ตัวเองชอบค่ะ ได้ต้องทำรูปร่างไปให้ใครตัดสิน จะผอมจะอ้วนล้วนโดนตัดสินติทั้งนั้น เราชอบแบบไหนก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ ร่างกายของเรา แม่สวยมาก ชอบผิว ชอบผม แม่สุด เราเข้าใจทุกคนหวังดีค่ะ ที่อยากจะให้แม่อวบขึ้นอีกนิด แต่ถ้าหุ่นนี้ทำให้เจนนี่รู้สึกดีกับตัวเอง เราก็ควรยินดีกับหุ่นนี้ของเขานะคะ เพราะพี่เจนนี่พยายามมีวินัยกับตัวเองมาตลอดเลย ส่วนตัวนับถือความมีวินัยของพี่เขามากค่ะ ในช่วงอายุเลข 4 แล้วต้องดูแลตัวเองได้เท่านี้ก็ไม่ง่ายแน่นอน พี่เขาคงรู้ limit ตัวเองแหละค่ะ ถ้าร่างกายไม่มีแรง พี่เขาก็ต้องกินเพิ่มอยู่แล้ว firm มากค่ะ ใครบอกผอมไปดูรูปที่ 6 ค่ะ หุ่น clean กล้ามชัดมาก ร่างกายเขาไปตัดสินกันทำไม กว่าจะได้ร่างกายแบบนี้ต้องมีวินัยมากนะ กินดีออกกำลังกาย ไม่ใช่แค่อดอาหารจ้า พวกบูลลี่คนอื่นเขาสะดวกในหุ่นเขาไหม บางคอมเมนต์เห็นแล้วรำคาญ เอาเวลาไปดูแลตัวเองเถอะ